สิบอันดับนักเตะที่ยังเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี้และยิงประตูสูงที่สุดนะครับจัดให้ตามคำขอแล้วมีคนเรียกร้องมาไปดูกันดีกว่าว่าจะมีใครกันบ้าง เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการผ่าน YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น แอดไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเริ่มต้นที่อันดับที่ สิบ นะครับสำหรับเวลเบกนะครับกับการลงเล่น สามร้อยสี่สิบเก้า นัดซัดไป เจ็ดสิบสาม ประตูจริงๆแล้วเวลเบกนั้นนะครับน่าจะเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่แฟนบอลแมนยูแฟนบอลอาร์เซนอลอ่ะหรือแฟนบอลไบรตันเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันกระจอกจังเว้ยอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าถ้าหากนับนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยยิ่งนะครับตอนช่วงกับอยู่กับไบรตันเนี่ยเวลเบกนั้นถือว่ามีความสำคัญสูงมากๆเลยนะครับและปัจจุบันนี้เป็นดาวซัลโวนะครับของไบรตันด้วยคือยิ่งแก่ยิ่งเก่งอะ feel แบบนั้นละกันเนาะเวลเบกนั้นเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์คนหนึ่งนะครับเป็นนักเตะที่เซอร์นั้นปั้นมาเลยนะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไปไม่สุดนะครับแต่เอาด้วยความที่ว่าลงเล่นไป สามร้อยสี่สิบเก้า นัดด้วยจำนวนนัดที่มันเยอะนะครับไม่แปลกนะครับที่ยังเป็นนักเตะที่ยังคงเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี้ที่จะขึ้นมาติดอันดับ สิบ นักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในปัจจุบันไปต่อที่อันดับที่ เก้า นะครับสำหรับกาเบรียลเชซุสนะครับโดยเชซุสนั้นลงเล่นไป สองร้อยยี่สิบเก้า นัดซัดไป เจ็ดสิบหก ประตูนะครับก็เชซุสนั้นนับได้ว่าเป็นกองหน้าหนึ่งคนเลยนะครับที่ถือว่าสร้างปรากฏการณ์เลยนะช่วงมาแรกๆในแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มดีเลยนะครับแต่ช่วงหลังๆนั้นฟอร์มก็ drop ลงไปหรือแม้กระทั่งเรื่องการทำประตูนั้นเนี่ยก็ยังเป็นที่ข้อกังขานะครับสำหรับแฟนๆอยู่ปัจจุบันย้ายมาอาร์เซนอลก็ฟอร์มดีนะช่วงนี้นะครับแต่ก็มีช่วงฟอร์มฝืดด้วยนะครับจึงนับได้ว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งละกันถ้าหากนะครับรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีนะครับตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยเนี่ยผมมองว่าอันดับของเขานั้นควรสูงไปมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะครับปัจจุบันก็อยู่กับอาร์เซนอลนะครับอยู่ในฐานะนะครับเอาถือว่าลุ้นแชมป์ได้ละกันเพราะแต้มนั้นมันก็ไม่ได้ขาดมากมายอะไรนะครับก็ต้องรอดูแหละครับว่าเขานั้นจะเป็นส่วนสำคัญกำลังสำคัญหรือเปล่าให้กับอาร์เซนอลในการคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลไปต่อที่อันดับที่ แปด นะครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับกับการลงเล่น แปดสิบแปด นัดซัดไป แปดสิบ ประตูอันนี้ผมต้องชมความยอดเยี่ยมของฮาแลนด์เลยนะครับคือลงยังไม่แตะร้อยนัดเลยแต่ยิงไป แปดสิบ ประตูแล้วนะครับและล่าสุดเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไป เก้า ปีครึ่งคิดดูแล้วกันว่าอ่านับไปกลมๆเลย สิบ ปีหลังจากนี้นะครับเพียแกนั้นนะครับจะยิงบ้าระห่ำขนาดไหน อาจเผลอๆนะครับทำลายสถิติของเชียร์เลอร์เลยก็ว่าได้ โดยฮาแลนด์นั้นนะครับโอ้โหเป็นสุดยอดกองหน้าเลยถึงแม้ว่าช่วงหลังนั้นฟอร์มอาจจะ drop ลงไป แต่ผมก็พูดเสมอว่าฮาแลนด์ก็คือฮาแลนด์นะครับใครจะมองว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมอะไรเลยนะ แต่นะครับด้วยหลักๆแล้วนะครับกองหน้าก็คือกองหน้าเนี่ยเราอย่าไปคิดอะไรมาก ถ้าหากยิงประตูได้ทุกอย่างก็คือจบนะครับโอเคอาจจะมีช่วงฟอร์มฝืดไปบ้าง แต่ก็ยังสร้างความอันตรายนะครับให้แผงแดนรุกนะครับของแมนซิตี้ได้และปัจจุบันแมนซิตี้เนี่ยฟอร์มก็ drop ลงไป มันเป็นองค์รวมต่างๆ มากมายนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าเขานั้นจะสร้างสถิติมากมายเลยละในอนาคตนะครับเป็นกองหน้าสำหรับผมนะในยุคเนี่ยเป็นกองหน้าสไตล์ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับเรื่องการจบสกอร์ไปต่อที่อันดับที่ เจ็ดสำหรับคริสวูดนะครับกับการลงเล่น สองร้อยสี่สิบเก้า นัดซัดไป แปดสิบสาม ประตู ถ้าพูดถึงนะครับฤดูกาลไหนเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของคริสวูดผมมองว่าก็เป็นฤดูกาลนี้แหละ เพราะว่านะครับยิงอย่างถล่มทลายนะครับพานอตติงแฮมฟอเรสต์ในตอนนี้กำลังคั่วแชมป์เลยนะกับลิเวอร์พูลโดยคริสวูดนั้นนะครับเป็นกองหน้าสไตล์โบราณตัวใหญ่นะครับเน้นโหม่งเน้นชงเน้นยิง และฤดูกาลนี้นะครับด้วยประสบการณ์ต่างๆ มากมาย เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งความเร็วอะไรทั้งสิ้นแล้ว เขาใช้ประสบการณ์ในการเล่นใช้เหลี่ยมการเล่นใช้การยิงประตูใช้พละกำลังของตนเอง จนทำให้เขานั้นนะครับมาอยู่ในระดับท็อปได้นะครับและไม่แปลกใจเลยกับการลงเล่น สองร้อยห้าสิบ นัดซัดไป แปดสิบสาม ประตู ซึ่งสถิติไม่แย่เลยนะ ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับทีมที่เขาลงเล่นอยู่นะครับไม่ว่าในตอนนี้หรือในอดีตแล้วก็ไปต่อที่อันดับที่ หก นะครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดกูไม่วิ่งนะครับกับการลงเล่น สองร้อยแปดสิบเจ็ด นัดซัดไป แปดสิบเจ็ด ประตู แน่นอนแหละครับว่าแรดฟอร์ดในปัจจุบันนี้นะครับฟอร์ม drop ลงไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่นะครับการเล่นหรือทัศนคติของตนเอง และก็เป็นนักเตะคนหนึ่งเลยนะครับที่มีข่าวเมนเมว่าอาจจะต้องไปแล้วล่ะนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยแรดฟอร์ดเป็นนักเตะนะครับที่ช่วงแรกๆและการเป็นดาวรุ่งขึ้นมานั้น ก็เล่นในฐานะกองหน้านะครับแต่น่าจะเป็นช่วงของมูรินโญ่มั้งนะผมจำไม่ผิดนะจะถูกขยับมาเล่นปีกแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าการเล่นปีกของแรดฟอร์ดนั้นดีกว่าการเล่นกองหน้าด้วย speed หรือการเล่นอะไรต่างๆ มากมายนะครับแต่ช่วงหลังเหมือนแรดฟอร์ดนั้นก็หมดกำลังจงกำลังใจในการเล่น จึงทำให้นะครับเรื่องการถล่มประตูของเขานั้นก็ drop ลงไปเยอะเลยนะครับซึ่งก็ต้องรอดูแหละครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เขานั้นจะอยู่หรือจะไปนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะสำหรับแรดฟอร์ดใครที่เชียร์นะครับให้อยู่ก็เชียร์ไปใครที่เชียร์ให้ไปนั้นอ่ะก็น่าจะขับใส่ไล่ส่งเลยล่ะหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปต่อที่อันดับที่ ห้าสำหรับคาลัมวิลสันกับการลงเล่น สองร้อยยี่สิบห้า นัดซัดไป แปดสิบแปด ประตูสำหรับวิลสันนับได้ว่าเป็นกองหน้าที่คมมากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยโอเคฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่แล้ว ด้วยฟอร์มการเล่นนะครับด้วยอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับที่มีในตัวของเขานะครับแล้วก็ด้วยความที่อีซากนั้นขึ้นมาแบบโคตรโหดเลย โดยวิลสันเป็นกองหน้าสไตล์นะครับที่มีความเร็วประมาณหนึ่งนะครับมีความแข็งแกร่งมีความเฉียบคม แต่นะครับด้วยอาการบาดเจ็บที่ผมพูดแหละครับว่าเจ็บบ่อยมากๆเลยนะครับเลยทำให้เขานั้นก็พลาดไปในหลาย ๆ เกมนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเขานั้นเป็นนักเตะที่ไม่เจ็บนะแบบ feel เล่นในตลอดทั้งฤดูกาลเลยเนี่ยสถิติการยิงประตูของเขานั้นอาจจะมากกว่านี้ก็เป็นไปได้สำหรับวิลสันและไปที่อันดับที่ สี่สำหรับราฮิมสเตอร์ลิงลงเล่นไป สามร้อยแปดสิบเจ็ด นัดซัดไป หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ประตูนะครับไอ้หนุ่มตุดบิดของเราสำหรับสเตอร์ลิงนะครับจริงๆสเตอร์ลิงเนี่ยผมเห็นมาก็ตั้งแต่ดาวรุ่งแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็อายุ สามสิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสเตอร์ลิงนั้นถามว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดของเขาก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับตอนที่อยู่แมนซิตี้ปัจจุบันนี้นะครับก็มาอยู่อาร์เซนอลแล้วโดยสเตอร์ลิงเนี่ยเห็นแบบนี้นะครับถือว่ายิงเยอะเลยนะครับเป็นนักเตะคนหนึ่งที่อาจจะดูเฮ้ยมันเก่งเลยว่าดูการเล่นเหมือนเป็นคนไม่เก่งเลยแต่จริงๆสเตอร์ลิงนั้นนับได้ว่าประสิทธิภาพดีเลยนะแต่ช่วงหลังๆอ่าด้วยอายุต่างๆฟอร์มการเล่นนั้นก็ drop ลงไปก็หวังว่านะครับจะสามารถกลับมาคืนฟอร์มดีๆของตนเองได้สำหรับสเตอร์ลิงปัจจุบันนี้ก็อยู่กับอาร์เซนอลไปต่อที่อันดับที่สามสำหรับซอนฮึงมินนะครับกับการลงเล่น สามร้อยยี่สิบสอง นัดซัดไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประตูโดยซอนนั้นนะครับก็คือเป็นนักเตะเอเชียนะครับที่ยิงประตูเยอะที่สุดแล้วในพรีเมียร์ลีกนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นกัปตันของสเปอร์แล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าหลังจบฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับสเปอร์แล้วโดยซอนนั้นนะครับเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับที่ตอนที่เล่นคู่กับเคนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรสุดยอดเลยเข้าขายิงประตูเป็นว่าเล่นเลยนะครับเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เล่นได้สองเท้าเท้าซ้ายเท้าขวาความเร็วนั้นก็นับว่าเร็วประมาณนึงนะครับผมไม่อยากจะพูดว่าจี๊ดนะเพราะว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่นะครับมีช็อตการลากเลี้ยงขึ้นไปการยิงประตูที่คมมากๆเลยเป็นเอสเป็นตัวสำคัญเลยล่ะของทางด้านสเปอร์ในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าสเปอร์ตอนนี้ฟอร์มจะ drop ลงไปเยอะก็ตามทีเถอะไปที่อันดับที่สองสำหรับเจมี่วาร์ดี้กับการลงเล่นสามร้อยยี่สิบเจ็ดนัดซัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองประตูนะครับเรียกได้ว่าเทพนิยายละกันนะครับที่เราเคยเห็นสำหรับเลสเตอร์ก็มาจากวาร์ดี้นี่แหละเป็นนักเตะนะครับที่เพิ่งมา peak ตอนอายุเยอะแล้วนะครับฟอร์มการเล่นดีมากๆซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังสามารถรักษาสภาพร่างกายของตัวเองดีได้นะครับถึงแม้โอเคแหละอาจจะมี drop ลงไปบ้างนะครับแต่นะครับถ้าพูดถึงประสิทธิภาพและการช็อตไหนที่ควรยิงช็อตไหนที่ควรทำได้วาร์ดี้นั้นก็เป็นส่วนสำคัญกับเลสเตอร์เสมอเลยนะครับถึงแม้ฤดูกาลนี้เลสเตอร์นั้นก็เสี่ยงนะที่จะตกชั้นแต่วาร์ดี้นั้นนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญของทีมด้วยในการเล่นอย่างฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยิงไปแล้วหกประตูก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับกับนักเตะวัยสามสิบแปดปีกับการเล่นของเขาและไปที่อันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับบังโมโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับการลงเล่นสองร้อยแปดสิบสี่นัดซัดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูนะครับเรียกได้ว่าโมซาลาห์เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเป็นผู้เล่นปีกขวานะครับที่เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ยิงประตูอาจจะไม่ได้มีลีลาการเลี้ยงบอลนะครับที่ดูมหัศจรรย์อะไรแต่เขาเป็นนักเตะนะครับที่ประสิทธิภาพสูงมากๆเลยเรื่องการจบสกอร์นะครับซึ่งโอเคแหละตอนนี้ข่าวเรื่องที่เขานั้นจะย้ายทีมหรือเปล่าเราไม่รู้นะเพราะยังไม่ได้ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลในวันที่ผมอัดคลิปอยู่แต่ประเด็นเลยนะครับด้วยฟอร์มความสามารถต่างๆนะครับของซาร่านับได้ว่านะครับก็ควรค่าแล้วล่ะที่จะเป็นนักเตะนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งในปัจจุบันนี้ก็ทั้งหมดนี้เป็นสิบอันดับนักเตะนะครับที่ยิงประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่ยังเล่นนะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี้นะย้ำนะที่ยังเล่นในพรีเมียร์นะครับย้ายไปแบบบุนเดสลีกาอย่างเคนอะไรเงี้ยเราไม่นับนะครับเอาที่ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้และทุกคนนั้นชอบนักเตะคนไหนมากที่สุดเลยลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเชื่อว่ามีนักเตะนะครับหลายคนเลยล่ะในพรีเมียร์ลีกที่คุณนั้นชื่นชอบและอยากให้จบสกอร์หรือยิงประตูได้เยอะๆเพื่อติดอันดับนะครับอ่ะก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ